ครับช่วงนี้ก็ทุเรียนก็เริ่มแตกยอดนะครับเนี่ย อายุเข้าสองปีนะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับในสวนหลังจากไม่ได้ถ่ายทำมาหลายวันนะครับ ทุเรียนตรงนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับแตกยอดมาใหม่นะครับ ทรงต้นก็เริ่มดูดีนะครับ สวนทั้งหมดเนี่ยเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ทุเรียนเป็นหลักนะมันก็มีกล้วยนะครับเห็นไหม อ่ามีเงาะ เขียวชอุ่มเลยนะครับ ส่วนสวนตรงนี้ตรงนี้ก็ ใช้เวลาประมาณสาม สามปีกว่านะครับ สามเกือบสามปีกว่า มาจากไหนไม่รู้นะครับต้นนี้นะครับเห็นไหม มะม่วงหิมพานต์นะครับคือว่าต้นยาล่วงภาษาใต้นะครับยาโอ้ยนะครับยาโอ้ยบ้านเรา ข้างหลังก็จะเป็นสวน มังคุด อ่าก็มีต้น กระท่อมปลูกแซมนะครับเป็นรายได้เสริม แล้วก็ทางด้านหลังก็เป็น หมากนะครับ หมากมะพร้าวนะครับส่วนทางทางด้านนู้นก็จะเป็นสวนผักนะครับผมยกเพลงไว้แล้ว แล้วก็แถวนี้ทั้งแถว <coughs> ก็จะเป็นไม้ป่านะครับ เห็นไหม บรรยากาศสวนในตอนเช้านะครับก็พาไปเดินดูสวนเล่นๆนะครับ นี่กล้วยก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับแต่ก็ตลาดก็ ไม่ได้ไปติดต่ออะไรนะครับก็ขายแถวบ้านนะครับก็เมื่อวานฝนก็ตกมาเยอะนะครับ นี่สวนป่านะครับสวนป่า ตรงนี้ก็จะเป็นป่า <laughs> ป่าเล็กๆนะครับ นะ อ่าสี่ปี จากที่ได้ปลูกทุเรียน ชุดแรกนะครับแล้วก็ปลูกกล้วยนะครับ ก็หลังๆก็ได้ลงอย่างต่อเนื่องนะเป็นไม้ต่างๆชนิดนะไม้ป่าบ้างนะครับ ก็มีพยุงมะค่านะประดู่ ประดู่ป่า ขี้เหล็กนะครับ ก็ปลูกผักนิดหน่อยนะ มีข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเอ่อถั่วนะครับแล้วก็ เอ่อนิดหน่อยนะครับ ต้องหลังจากที่ เมื่อก่อนนะครับทำคลิปแรกๆเนี่ยเพื่อนๆก็เห็นอยู่นะครับว่า ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับไม่ได้เป็นสวนอะไรมากมายแต่ตอนนี้นะครับ ผ่านมาเป็นเวลาทำคลิปเนี่ยประมาณสองปีนะครับแต่ทำมาก่อนหน้านั้นประมาณสามปีกว่าแล้ว นะ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยสุดยอดเลยนะความเปลี่ยนแปลงของสวน ของ ของช่องของบ้านสวนพอเพียงนะครับแต่ความสำเร็จเนี่ยยังไม่มาทีนะครับสวนไม้สักเนี่ยก็โตประมาณห้าเมตรนะครับเห็นไหมไกลๆนู่น เห็นไหมจะเป็นห้า ห้าหกเมตรแล้วนะครับสูงต้นก็เริ่มใหญ่นะครับ แต่ได้ในอนาคตนะครับระยะยาวไปเลยนะครับ หลายวันตอนนี้ยังทำไม่ค่อยได้นะครับเห็นไหม สี่ปีสวยงามนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ